สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับและนี่ก็คือเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เรื่องลี้ลับในวันนี้เป็นเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์หรือว่าเรื่องผีนะครับจากหนังสือของอาจารย์วัฒนาบุญยังที่มีชื่อว่าเรื่องเล่าจากป่าช้านะครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ เอฟ ซี ฟังวันนี้เป็นเรื่องราวที่มีชื่อว่าป่าช้าวัดครับไปติดตามฟังได้เลยครับ เมื่อผมอายุได้ประมาณสิบขวบตอนนั้นเป็นปีประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะครับพี่ชายคนโตของผมก็มีอายุครบบวชพอดีทางบ้านก็จัดงานบวชใหญ่โตเลยครับเริ่มตั้งแต่ก่อนวันงานเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องต่างก็เข้ามาช่วยงานกันหลายสิบคนพวกผู้หญิงก็จะเตรียมพวกเครื่องครัวแล้วก็อาหารนะครับจะมีการปอกมะพร้าวไว้แกงแล้วก็ทำของหวานส่วนพวกผู้ชายนั้นก็จะเตรียมตั้งเต็นท์เพื่องานเลี้ยงสมัยนั้นบ้านที่มีงานก็จะต้องมีการประดับธงชาติแล้วก็ติดกระดาษสายรุ้งที่มีความสวยงามพอถึงวันศุกร์ดิบก็จะมีเครื่องไฟฟ้ามาติดตั้งเปิดเครื่องขยายเสียงกันดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านเลยเลยครับพวกผมเป็นเด็กได้ยินเสียงเครื่องเสียงดังๆก็มีความสนุกครึกครื้นครึ้มอกครึ้มใจยังไงบอกไม่ถูกครับพวกเราเป็นเด็กต่างจังหวัดพอมีบรรยากาศงานมหรสพเกิดขึ้นพวกเราก็รู้สึกดีอกดีใจครึกครื้นเป็นธรรมดา พอหลังจากอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยก็มีการทำขวัญนาคเสร็จจากทำขวัญนาคก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าพวกผู้ใหญ่เขาก็จะเล่นลิเกกันเองเป็นลิเกขี้เมาเสียมากกว่านะครับไม่ได้เป็นลิเกที่มีความสวยงามอะไรแต่ก็สนุกสนานเฮฮาจนหัวเราะกันจนท้องคัดท้องแข็งเลยทีเดียวพอรุ่งเช้าเสร็จจากเลี้ยงพระและก็คนแล้วก็จะมีการแห่นาคโดยให้นาคขี่คอคนที่มีความแข็งแรงเดินไปตามร่องสวนเป็นระยะทางสักเกือบประมาณสามกิโลเมตรละครับก็จะเดินมาถึงวัดพอทำพิธีบวชเสร็จก็มีงานเลี้ยงพระเป็นการฉลองที่บ้านอีกมื้อนี้ก็มีการกินกันใหญ่โตเลยทีเดียวเรียกว่ากินกันจนบ่ายจนเย็นนั่นแหละครับเมื่อพี่ชายไปบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแล้วบ้านผมที่มีพ่อแม่พี่ชายพี่สาวก็จึงเงียบเหงาไปบ้างอยู่มาได้สักอาทิตย์เดียวหลวงพี่ก็มาปรารภกับพ่อแม่ผมว่าอยากให้ผมไปเป็นเด็กวัดเพราะว่าตอนเช้าพระบ้านนอกก็ต้องออกเดินบิณฑบาตด้วยมีระยะทางก็หลายกิโลเมตรวัดทางบ้านผมพระก็จะใช้สายบาตรโดยต้องมีเด็กวัดหิ้วปิ่นโตสองเถาเดินตามหลังเพราะชาวบ้านส่วนมากก็จะใส่ข้าวแล้วก็กลับเต็มที่สมัยนั้นยังไม่มีถุงพลาสติกใช้กับข้าวที่เป็นน้ำจึงจะต้องใส่ปิ่นโตอย่างเดียวครับพ่อกับแม่พอเห็นความลำบากของพระลูกชายจึงอนุญาตให้ผมไปเป็นเด็กวัดคอยรับใช้หลวงพี่พอผมรู้ว่าจะได้เป็นเด็กวัดก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นกำลังเที่ยวนี้คงจะได้บุญมากมายและที่สำคัญการไม่ได้อยู่บ้านของเด็กต่างจังหวัดนั้นก็เป็นเรื่องสนุกมากเลยล่ะครับและในตอนนั้นผมก็ยังเรียนที่โรงเรียนวัดซึ่งเป็นวัดเดียวกับที่พี่ชายบวชนั่นแหละครับ เพื่อนๆหลายคนก็ล้วนเป็นเด็กวัดเห็นความเป็นอยู่ของเด็กวัดแล้วมันน่าจะสนุกเพราะอยู่กันนับสิบคนยามว่างก็จะเล่นกันสารพัดทั้งหยอดหลุมช้อนปลากัดโดดน้ำเล่นเขื่อนที่หน้าวัดผิดกับผมที่อยู่บ้านคนเดียวก็จึงไม่มีเพื่อนเล่นกิจวัตรของผมตอนมาอยู่วัดก็คือต้องตื่นเช้าเตรียมปิ่นโตให้พร้อมแล้วก็ออกเดินตามหลวงพี่ไปบิณฑบาตเด็กอายุแค่สิบขวบสำหรับผมเป็นเด็กตัวเล็กด้วยเดินหิ้วปิ่นโตหนักอึ้งไปกลับเป็นระยะทางกว่าหกกิโลเมตรจึงไม่ใช่งานที่เบานักหรอกครับกลับมาถึงวัดก็ต้องจัดเตรียมโต๊ะอาหารพระที่วัดฉันรวมกันเป็นวงตอนนั้นมีสามวงด้วยกันเด็กวัดก็จะเป็นคนแบ่งอาหารไว้เผื่อมื้อกลางวันด้วยพวกผมก็ต้องรอพระฉันเช้าเสร็จพวกเราถึงจะได้กินอาหารกันต่อหลังจากนั้นก็เก็บล้างให้ดีเสร็จแล้วถึงจะไปโรงเรียนได้ กิจกรรมนอกวัดก็ไม่มีอะไรมากครับกลับจากโรงเรียนก็ได้เล่นกันกับเพื่อนๆอายุขนาดนั้นไม่ว่าเล่นอะไรก็สนุกสนานไปหมดที่เป็นการเล่นธรรมดาที่ไม่เรียกว่าซุกซนก็มีอย่างเช่นเล่นยางวงทั้งเป่ากบแล้วก็ทอยหลักกระโดดน้ำเล่นที่หน้าวัดประเภทลิงจับหลักที่เล่นซุกซนหน่อยก็เช่นขโมยมะพร้าววัดมากินด้านหลังวัดติดกับลำคลองเล็กๆมีแนวต้นมะพร้าวน้ำหอมหลายสิบต้นปกติพระก็จะไม่อนุญาตให้เด็กวัดเก็บกินเพราะพระก็จะเก็บไว้กินเองนอกจากนี้ในป่าช้าหลังวัดที่เป็นป่าละเมาะร่มครึ้มมีต้นสแกต้นหว้ากอไผ่แล้วก็มีเถาวัลย์พันรกรุงรังถึงหน้ามีลูกหว้าเราก็จะเข้าไปเก็บลูกหว้าในป่าช้ามากินที่ต้องพากันไปเพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปคนเดียวหรอกครับเนื่องจากป่าช้าสมัยก่อนก็เป็นป่าจริงๆกินเนื้อที่สักสิบกว่าไร่ได้ภายในนั้นนอกจากจะมีโรงโกดังเก็บศพซึ่งเป็นโรงสังกะสีภายในก็เก็บศพทั้งเก่าและใหม่มากมายแล้วเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วชาวบ้านก็ไม่มีการฉีดยาศพเดินผ่านโรงโกดังทีไรกลิ่นศพก็เหม็นโชยออกมาตลอดเวลาละครับชวนให้ขนหัวลุกดียิ่งนักละครับทั้งกลิ่นทั้งบรรยากาศก็ชวนให้ขนหัวลุกเกลียวเลยละครับนอกจากโรงโกดังแล้วก็ยังมีฮวงซุยเก่าแก่อีกหลังสร้างเป็นตึกเล็กๆมีหลังคาคลุมเหมือนบ้านตามพื้นดินนั้นก็จะมีหลุมฝังศพมากมายคนที่เขายากจนไม่มีเงินค่าเก็บศพในโรงโกดังก็มักจะฝังศพ มีเงินเมื่อไรก็ค่อยขุดขึ้นมาทำพิธีเผาแต่ว่าส่วนมากก็จะฝังลืมกันซะมากกว่าครับวัดในสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้พอตกยามค่ำคืนตามกุฏิพระก็จะจุดตะเกียงกันวอมแวมบริเวณโดยรอบก็จะมืดครึ้มน่ากลัวแล้วตามวัดก็ยังมีหมาวัดอีกมากมายบางคืนมันก็ทั้งเห่าทั้งหอนเพิ่มความวิเวกวังเวงหนักขึ้นไปอีกครับ เรื่องที่ผมหนักใจมาตลอดของการอยู่วัดก็คือ ส้วมหรือที่เรียกกันว่าฐานพระนั้นมักจะตั้งอยู่ริมป่าช้าคงจะเป็นเพราะส้วมในสมัยนั้นมีกลิ่นไม่พึงปรารถนาต้องสร้างออกไปให้ไกลหน่อยเวลาไปส้วมทีไรในใจผมก็นึกไม่ดีขึ้นทุกทีเพราะไหนจะอยู่ในบริเวณร่มสแกมืดครึ้มแล้วพอมองออกไปนอกส้วมก็จะเห็นโกดังเก็บศพซึ่งอยู่ใกล้นิดเดียวบางทีมีศพมาเก็บใหม่ๆก็จะมีกลิ่นโชยมากลิ่นมันรุนแรงแทบจะสำลักเลยละครับขนาดไปส้วมตอนกลางวันผมก็ยังปอดเลยครับและยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วแม่เลิกพูดกันเลยทีเดียวถ้าไม่ท้องเสียขึ้นมาจริงๆก็จะแอบปล่อยแถวดงสโหนหลังกุฏินั่นแหละครับ นี่แหละครับคือชีวิตเด็กวัดอย่างพวกผมในตอนนั้น เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าหลวงพี่องค์ไหนชอบเข้าส้วมตอนกลางคืนก็ต้องให้เด็กวัดไปเป็นเพื่อนส่วนมากเด็กวัดก็จะเกี่ยงกันไปบางทีก็ต้องมีการขู่บังคับหรือไม่ก็ต้องให้สตางค์เป็นการตอบแทนถึงจะยอมไปกันแล้วก็ไม่มีเด็กคนไหนที่จะยอมไปคนเดียวหรอกครับปะโธ่ก็เวลาหลวงพี่ที่มีไฟฉายเข้าส้วมไปแล้วภายนอกก็จะมืดตึ๊ดตื้อนะสิครับมองไปก็จะเห็นโรงโกดังเก็บศพตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในป่าช้าใกล้ๆแถมมีเสียงค้างคาวบ้างเสียงนกแสกบ้างร้องกรีดเสียงแหลมเป็นประจำฟังแล้วเสียวเข้าไปถึงสันหลังเลยละครับเรื่องเข้าส้วมตอนกลางคืนนี้มีเรื่องจริงที่เล่ากันทีไรก็น่าจะหัวเราะกลิ้งไปทุกทีนั่นก็คือมีพระหนุ่มตั้งแต่บวชมาได้สี่พรรษาแล้วองค์หนึ่งชื่อว่าหลวงพี่สายัน คืนหนึ่งเป็นคืนหน้าหนาวดึกมากแล้วหลวงพี่สายันก็เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหันจะเรียกเด็กวัดให้ไปเป็นเพื่อนเด็กก็หลับกันหมดแล้วก็เลยแข็งใจไปคนเดียวโดยที่ไม่มีเด็กวัดพอดีตอนนั้นมีศพผีตายโหงมาเก็บไว้ในโกดังใหม่ๆทั้งพระและเด็กวัดก็เล่าลือกันว่าผีตนนี้มันดุมากตอนดึกๆก็จะมีคนได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนมาจากป่าช้าบ่อยๆหลวงพี่สายันพอคว้าไฟฉายได้ก็ตรงโกยแนบไปส้วมทันทีแกเล่าว่าไม่พยายามมองซ้ายมองขวาทั้งสิ้นเพราะไม่อยากจะเจออะไรที่ไม่อยากเห็น ค่อนดึกอย่างนั้นวัดบ้านนอกที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็จะเงียบมากมีแต่ลมว่าวที่พัดใบสแกหล่นแกรกกรากอยู่ทั่วไป หลวงพี่รีบก้าวเดินอย่างรวดเร็วพอถึงส้วมได้ก็โล่งอกรีบปิดประตูแล้วก็นั่งลงเตรียมทำธุระทันทีแต่ให้ตายสิพอถลกสบงนั่งลงเท่านั้นก็ต้องมีอันสะดุ้งโหยงขนลุกขนชันไปทั้งตัวทันทีใจที่นึกระแวงเรื่องผีตายโหงที่เล่าลือกันว่าดุนักดุหนาทำให้ปอดกระเส่าอยู่แล้วแต่อะไรกันเล่าที่เอื้อมมือมาจับก้นอันเย็นเฉียบแบบนี้หลวงพี่ไม่รอช้ามือเย็นอย่างนี้จะมีอะไรเสียล่ะก็น่าจะเป็นมือผีตายโหงที่เล่นงานข้าเข้าแล้วนะสิ คิดได้เท่านี้อาการปวดท้องก็หายเป็นปลิดทิ้งเรียกว่าขี้หดตดหายเลยละครับหลวงพี่เปิดประตูส้วมผางแล้วก็โกยแนบกลับกุฏิด้วยความรวดเร็วเท่านั้นยังไม่พอแต่โอ้ยอะไรมันจะนักจะหนาละเนี่ยเพราะมีเสียงวิ่งแกรกๆตามมายังไม่ลดละไอ้ผีตายโหงตัวนี้มันดุขนาดนี้เชียวหรือนี่หลวงพี่วิ่งหนียังไม่คิดชีวิตพอถึงกุฏิก็กระโจนผึงขึ้นบันไดราวกับติดสปริงเลยทีเดียว ปรากฏว่าไอ้ผีตายโหงนั่นก็ยังวิ่งตามขึ้นบันไดมาอีกด้วย แต่พับผ่าสิครับใช่ผีตายโหงอย่างที่คิดซะที่ไหนล่ะมันคือไอ้ด่างนั่นเองหมาวัดที่ชอบตามคนไปไหนต่อไหนเป็นประจำ พอรู้ว่าเป็นไอ้ด่างหลวงพี่ก็หยุดหอบแล้วก็โดดเตะไอ้ด่างเป็นพัลวันเลยทีเดียว แล้วความคิดก็ค่อยประติดประต่อมาไอ้มือผีที่ว่ามันจับก้นเย็นเฉียบเรานั้นที่แท้ก็เป็นจมูกไอ้ด่างนี่เองแล้วก็เป็นลิ้นของมันที่เลียก้นเราอยู่นั่นเองปะโธ่มันคงจะวิ่งตามเราไปด้วยตอนที่หลวงพี่ปวดท้องจัดก็เลยไม่ทันสังเกตว่ามีอะไรตามมาพอเข้าส้วมมันก็คงจะตามไปด้วยพอนั่งลงก้นก็คงไปอยู่แถวแถวจมูกมันแล้วมันก็เลียก้นเราเข้านั่นเองปะโธ่เฮ้ย แถมพอหลังจากที่ตกใจจนหัวใจเกือบวายมันก็ดันวิ่งตามเรากลับมาอีกโอ้ยเล่นเอาซะหลวงพี่หอบซี่โครงบานไปเลยนะครับเรื่องนี้พอมาเล่ากันทีไรก็ทำเอาทุกคนฮากลิ้งไปทุกทีละครับ เอาละครับกลับมาเรื่องผีของเรากันต่อผมมาเจอเรื่องจริงในป่าช้าด้วยตัวเองเข้าครั้งหนึ่งจนจำได้ว่าตอนนั้นอยู่วัดมาหลายเดือนแล้วภายในวัดก็มีหลวงตาแก่ๆอยู่องค์หนึ่งชื่อว่าหลวงตาสอนปกติหลวงตาสอนเนี่ยเขาก็จะไม่สุงสิงกับใครแกจะชอบหลบไปนั่งสงบภาวนาวิปัสสนาอะไรของแกอยู่องค์เดียวเงียบๆในป่าช้าเป็นประจำตามประสาพระที่ชอบปลีกวิเวกและชอบนั่งวิปัสสนาฝึกจิตนั่นเองครับผีตายโหงผีตายทั้งกลมที่ใครๆว่าดุหลวงตาสอนแกไม่เคยกลัวเพราะทุกคนรู้กันว่าแกมีคาถาดีปราบผีได้ ช่วงเข้าพรรษาตอนประมาณตีสี่พระจะต้องลุกขึ้นมาตีระฆังทุกคืน บางช่วงมีเสียงเล่าลือกันว่าผีดุพระหนุ่มๆก็มักจะเกี่ยงกันไม่ยอมมีใครลุกขึ้นมาตีระฆังทั้งนั้นทั้งนี้เพราะหอระฆังมันเป็นหอที่อยู่สูงหลายวาตั้งอยู่ทางตอนท้ายของวัดแล้วก็ค่อนไปทางป่าช้าอีกด้วยเดือดร้อนหลวงตาสอนซึ่งแก่แล้วจะต้องหอบสังขารขึ้นไปตีระฆังอยู่บ่อยครั้ง เรื่องแกมีคาถาปราบผีนี้พวกเด็กวัดอย่างผมก็เคยถามแกแกก็ตอบว่า ก็มีสิวะ ผีหรือจะมาสู้พระได้ขืนมาเรื่องมากเข้าเดี๋ยวข้าก็จับใส่หม้อถ่วงน้ำซะเท่านั้นละ เอ้าหลวงตาแล้วที่เขาว่าที่หอระฆังมีเปรตเฝ้าล่ะครับจริงไหมครับหลวงตาผมเอ่ยถามเพราะเคยได้ยินพระหนุ่มๆเขาคุยกัน ใครเป็นคนบอกเองล่ะแต่มันก็มีจริงๆนั่นแหละเปรตมันมีบาปอยู่แล้วมันไม่มาหลอกพระหรอกเว้ยแต่เด็กวัดอย่างพวกเองเนี่ยต้องระวังเอาไว้บ้างอย่าทะลึ่งให้มากนักเดี๋ยวมันรำคาญขึ้นมามันก็จะสั่งสอนเอา ได้ยินหลวงตาพูดดังนี้พวกเราก็กลัวจนหัวหดไปหมดแล้วครับ อยู่มาวันหนึ่งมีญาติโยมมานิมนต์พระทั้งวัดปรากฏว่าตอนนั้นเป็นหน้าหลังออกพรรษาจึงเหลือพระทั้งวัดอยู่ไม่ถึงสิบองค์สมภารก็เลยเอ่ยปากถึงหลวงตาสอนถ้าไม่นึกขึ้นมาได้ว่าพวกเราไม่ได้เห็นหลวงตาสอนมาหลายวันแล้วการหายไปของหลวงตาสอนไม่ค่อยเป็นที่แปลกใจของพระในวัดเท่าไหร่นักเพราะปกติแกจะหายหน้าไปบ่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วยิ่งหน้าออกพรรษาแกก็จะออกธุดงค์หายไปทีเป็นเดือนสองเดือนบางทีก็สองเดือนถึงจะกลับส่วนช่วงอื่นๆแกก็จะหายเข้าไปนั่งภาวนาในป่าช้าบางทีก็หายไปครั้งละ สองถึงสาม วันไม่มีใครรู้ว่าแกจะฉันอะไรหรือเปล่าหรือแกจะอยู่อย่างไร ถึงคราวซวยเป็นของผมแล้วครับคราวนี้บ่ายวันนั้นพระในวัดช่วยกันซ่อมถังเก็บน้ำฝนกันทั้งวัดเด็กวัดคนอื่นๆก็หนีไปเที่ยวกันหมด ท่านสมภารก็ดันมาใช้ผมให้เข้าไปช่วยดูหลวงตาสอนว่าอยู่ในป่าช้าหรือเปล่าถ้าเป็นพระองค์อื่นใช้ผมก็คงจะปฏิเสธไปแล้วแต่นี่เป็นสมภารที่ดุยังกับเสือเฆี่ยนเด็กวัดทีไรเนื้อแตกไปหลายวันจึงต้องแข็งใจไปพร้อมกับนึกด่าตัวเองในใจที่ดันซวยไม่หนีไปเที่ยวกับเพื่อนๆผมเดินถือไม้ติดมือไปด้วยอย่างน้อยก็อุ่นใจกว่าไปมือเปล่าๆพอเข้าเขตป่าช้าที่มีต้นสแกครึ้มเท่านั้นเองใจก็ฟอลงไปจนแทบจะก้าวขาไม่ออกพยายามเหลียวซ้ายแลขวาเพื่อจะเจอหลวงตาสอนเดินหรือนั่งอยู่ตอนนอกๆบ้าง แต่เดินมาตั้งไกลแล้วก็ยังไม่มีวี่แววของหลวงตาเลยมีแต่ความมืดครึ้มของป่าช้าต้นหว้ากอใหญ่ที่เคยพากันมาเก็บลูกมันกินตอนมากันหลายคนก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวหรอกครับแต่พอเดินมาคนเดียวกิ่งใบมันดูมืดครึ้มดำทะมึนน่ากลัวจนบอกไม่ถูกเลยครับ เสียงกอไผ่ใหญ่ริมคลองโดนลมพัดเบียดกันดังออดแอดออดแอดทำให้ผวาเข้าไปอีกในใจก็นึกถึงบริเวณฮวงซุยจีนเพราะเคยรู้อยู่ว่าหลวงตาสอนแกชอบมานั่งภาวนาอยู่ตรงนั้นเนื่องจากมีหลังคาที่พอกันแดดกันฝนได้ เดินไปสายตาก็พยายามดูที่อื่นไปด้วย มองดูเท้าตัวเองกลัวว่าจะไปเหยียบหลุมฝังศพอะไรเข้าเดี๋ยวเจ้าที่ที่เขานอนอยู่จะลุกขึ้นมาบีบคอเอาเนื้อตัวตอนนี้สั่นเทาไปด้วยความหวาดกลัวเรื่องผีกี่เรื่องกี่เรื่องที่เคยได้ยินมาก็ผุดขึ้นมาในหัวหลอกตัวเองมั่วไปหมดแค่นกกางเขนร้องแจ็คบินผ่านไปก็ทำเอาสะดุ้งสุดตัวแล้วครับในที่สุดผมก็เดินผ่านความมืดครึ้มวังเวงมาถึงหน้าฮวงซุยจนได้สายตาสอดสายหาหลวงตาสอนที่คิดว่าแกน่าจะนั่งภาวนาอยู่ ด้านหน้าก็ไม่เห็นมีมีแต่กอหญ้ารกรุงรังไปหมด ค่อยๆอ้อมไปด้านหลังเพื่อแกจะมานั่งอยู่ทางด้านนี้บ้างปากก็ร้องตะโกนเรียกหลวงตาหลวงตาสอนอยู่หรือเปล่าครับหลวงตา ตะโกนเรียกไปใจก็คิดว่าเอาเสียงของเราเองเป็นเพื่อนก็ยังดีว่าอย่างนั้นเถอะครับ ตรงมุมด้านหลังห่วงซุยติดกับบริเวณกอไผ่นั่นเอง ผมเห็นเงาของคนนั่งหลังคุ้มอยู่ใจที่ฟอห่อเหี่ยวกลับพองขึ้นมาเป็นกองไม่ทันดูว่าหลวงตาสอนใช่หรือเปล่าเห็นหลังผัดผาดก็รู้ว่าคนแก่หลังงอมีผ้าสีมอมอคลุมหลังอยู่ เออหลวงตาหลวงตาสอนครับกลับวัดเถอะครับท่านสมภารให้ผมมาเรียกหลวงตานะผมส่งเสียงเรียกพร้อมกับรีบเดินเข้าไปหาแต่ให้ตายสิพอเดินเข้าไปใกล้ๆคนที่ผมคิดว่าเป็นหลวงตาสอนก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาช้าๆพอเห็นถนัดเข้าผมก็ตกใจสุดขีดรู้สึกตัวชาเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเพราะร่างนั้นไม่ใช่หลวงตาสอนแต่เป็นหน้าของตาแปะแก่ซึ่งไม่ใช่ใบหน้าของคนแต่มันเป็นหัวกระโหลกมองตาลึกกลวงโบไม่มีริมฝีปากเห็นฟันสีเหลืองหักหักเกๆอยู่ไม่กี่ซี่พอเห็นใบหน้านั้นเงยขึ้นมามองผมผมก็ร้องหวีดสุดเสียงแล้วก็หมดสติไปในทันที มารู้สึกตัวอีกครั้งปรากฏว่าผมมานอนอยู่บนกุฏิแล้วมีหลวงพี่นั่งเฝ้าด้วยความเป็นห่วงเห็นภาพหลวงตาสอนกำลังทำน้ำมนต์อยู่อีกทางหนึ่ง เอ้า ฟื้นแล้วเหรอเป็นยังไงบ้างล่ะไอ้หนูไปเจออะไรมาเข้าล่ะ เอ้า ก็ผมก็เข้าไปหาหลวงตานะสิครับแต่ไปยังไม่เจอหลวงตาไปตรงห่วงซุยอะแล้วก็เจอเจออะไรก็ไม่รู้อะหน้าเหมือนตาแปะแก่ๆเหมือนโครงกระดูกเลยอะ แล้วหลังจากนั้นอะ ผม ผมก็ตกใจจนจำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ <laughs> ไอ้หนูเอ็งคงจะเจอดีเข้าแล้วนะสิ ที่ตรงนั้นน่ะแต่ก่อนน่ะมันมีพระแก่ๆที่ชื่อว่าตะปะแกชอบไปถือศีลภาวนาอยู่ตรงนั้นแหละแกตายไปนานแล้วตั้งแต่ข้ายังหนุ่มๆ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกแกคงมานั่งวิปัสสนานะสิแล้วเอ็งก็ไปเจอเข้าพอดี คราวหลังเข้าไปอ่ะก็บอกกล่าวแกสักหน่อยล่ะ เอาฟื้นขึ้นมาก็ดีแล้วไม่เป็นไรแล้วล่ะ พูดจบหลวงตาสอนก็พ่นน้ำมนต์ลงมาบนหัวผมจนหัวผมชุ่มส่วนตัวก็ยังคงขนลุกแล้วก็เย็นวาบไปทั้งตัวครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากหนุ่มคงกระพัน official นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเรื่องราวนี้จากอาจารย์วัฒนาบุญยังท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอุดหนุนหนังสือของอาจารย์ได้จากสำนักพิมพ์บ้านหนังสือ และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ